เพราะความฝันของฉันมันดันยิ่งใหญ่กว่าแค่ตน ฉันฝันสร้างแรงใจให้คนอดทนและมีหวัง ถ้าฉันร้องไห้เพียงเพราะน้อยใจ หรือเพียงท้อหรือแค่คำคน ถ้าฉันพร่ำบ่น ฉันไหนคน จะฟังฉัน
กราบมุทิตาสักการะ เจ็ดสิบสาม ปี อายุวัฒนมงคล ห้าสิบเอ็ด พรรษา พระภาวนาธรรมวิเทศ ภูเบศชานาพินโย ตลอดระยะเวลาบนเส้นทางการสร้างบารมีอย่างมั่นคง ตามติดติดตามมหาปูชนียาจารย์ พระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศ ภูเบศชานาพินโย หรือหลวงนาชานา ได้รับความวางใจจากหลวงพ่อธรรมชโย ให้ตัวท่านนั้นได้มาดูแลหมู่คณะ ในฐานะประธานที่ปรึกษาของธุดงคสถานล้านนา ทั้งในเรื่องของการก่อสร้าง วางระบบสาธารณูปโภค อาคารสถานที่ บริหารคนประสานใจ เป็นต้นบุญต้นแบบ ให้กับทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ญาติโยม ให้กำลังใจชี้แนะ เพื่อให้ทุกคนได้ประพฤติปฏิบัติธรรม สร้างบุญบารมีอย่างเข้มแข็ง มั่นใจไปกับมหาปูชนียาจารย์วิชาธรรมกาย ซึ่งที่กล่าวมานั้น ก็ต้องอาศัยกำลังกายและกำลังใจที่เข้มแข็งอดทน เจริญขันติและพรหมวิหารธรรมเป็นอย่างมาก ในฐานะของการเป็นผู้นำ หลอมรวมจิตวิญญาณนักสร้างบารมีให้กับทุกคน และทุกการเดินทางของการสร้างบุญบารมี เผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย เหนือสุดจรดแดนใต้ หรือทั้งในและต่างประเทศนั้น ไม่เคยมีสักครั้งถึงคำปริบ่นย่นย่อท้อจากท่านเลยแม้แต่น้อย อีกทั้งท่านยังคอยระลึกนึกถึงหมู่คณะธุดงคสถานล้านนา และพร้อมให้กำลังใจการสร้างบุญบารมีกับทุกๆคนด้วยความเมตตาเสมอ เพื่อให้พวกเราได้สานฝันพระพ่อที่จะยกยอพระพุทธศาสนา สืบสานมโนปณิธานมหาปูชนียาจารย์วิชาธรรมกาย อย่างมั่นคง มั่นใจไปถึงที่สุดแห่งธรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วาระครบรอบ สุริอายุ เจ็ดสิบสาม ปีทอง อายุวัฒนมงคล ห้าสิบเอ็ด พรรษา พระภาวนาธรรมวิเทศ เกล้าบุคลากร และกัลยาณมิตรล้านนา ขอกราบมุทิตาสักการะพระเดชพระคุณ ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่น คงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวางน้ำถ้าเธอครานถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ